สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกครั้งครับกับช่อง Mrdonutza Football วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ประเทศอังกฤษครับไปชม 24 Stadium ของทั้ง 24 สโมสรฟุตบอล ที่จะใช้ฟาดแข่งกันในศึกฟุตบอล EFL Championship ของอังกฤษในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เราไปดูกันนะครับว่าแต่ละสนามจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร มีความจุผู้ชมมากน้อยเพียงใด และเริ่มใช้งานตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยจะขอไล่เลียงจากอันดับที่มีความจุน้อยที่สุดไปหาสนามที่มีความจุมากที่สุด ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ขอฝากคุณผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อทุกท่านจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่ Mrdonutza Football นำมาฝากทุกท่านในครั้งถัดๆไปด้วยนะครับ ไม่รอช้าครับเราไปไล่เลียงแต่ละอันดับกันได้เลยครับ อันดับที่ 24 ครับ New York AESSEAL Stadium โดยสนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสร Rotherham United มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 12,021 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2012 อันดับที่ 23 ครับ Home Park Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลพลีมัธอาร์ไกล สนามแห่งนี้มีความจุ 17,900 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกครับตั้งแต่ปี 1893 อันดับที่ 22 Loftus Road Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของสโมสร Queen's Park Rangers โดยมีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 18,439 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1904 อันดับที่ 21 ครับ The Den สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสร Millwall FC มีความจุอยู่ที่ 21,146 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1993 อันดับที่ 20 ครับ Swansea.com Stadium โดยสนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของสโมสร Swansea City มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 21,088 ที่นั่ง เริ่มใช้งานตั้งแต่ปี 2005 อันดับที่ 19 ครับ Vicarage Road เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลวัตฟอร์ด โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 22,200 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1922 อันดับที่ 18 ครับ Deepdale Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของสโมสรเปรสตันนอร์ทเอนด์มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 23,404 ที่นั่ง เริ่มใช้งานตั้งแต่ปี 1878 อันดับที่ 17 ครับ จอห์นสมิธสเตเดียม สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 24,121 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1994 อันดับที่ 16 ครับ MKM Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลฮัลซิตี้โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 25,586 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2002 ต่อกันที่อันดับที่ 15 ครับ The Hawthorns สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียน มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 26,850 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1900 อันดับที่ 14 ครับแอสตันเกต สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรบริสตอลซิตี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 27,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1887 อันดับที่ 13 ครับ สนามแคโรโรด สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรนอริชซิตี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 27,359 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1935 อันดับที่ 12 ครับเซนต์แอนดริวสเตเดียม สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 29,409 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1906 อันดับที่ 11 ครับพอร์ตแมนโรด สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรอิปสวิชทาวน์มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 29,673 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1884 อันดับที่ 10 ครับเบ็ด365 สเตเดียม สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรสโต๊กซิตี้มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 30,089 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1997 อันดับ 9 ครับ Ewood Park สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลแบล็กเบิร์นโรเวอร์ มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 31,367 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1882 อันดับที่ 8 ครับ King Power Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 32,262 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 2002 อันดับ 7 ครับเซนต์แมรี่สเตเดียม สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลเซาท์แฮมป์ตัน มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 32,384 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2001 อันดับที่ 6 ครับ Coventry Building Society Arena สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสร Coventry City โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 32,609 ที่นั่ง เริ่มใช้งานเมื่อปี 2005 และเราก็เดินทางมาถึง top five ของเราแล้วนะครับ อันดับที่ 5 Cardiff City Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอล Cardiff City มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 33,280 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2009 อันดับที่ 4 ครับ Riverside Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลมิดเดิลสโบรมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 34,742 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1995 อันดับ 3 ครับ Hillsborough Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลเชฟฟิลด์เวนเดย์ โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 34,854 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1899 มาถึงอันดับ 2 ครับ เอแลนโรด สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลลีดส์ยูไนเต็ด โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 37,608 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1897 และสนามที่มีความจุมากที่สุดในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาลนี้ อันดับหนึ่งครับ Stadium of Light โดยสนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลซันเดอร์แลนด์ สนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 49,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกครับเมื่อปี 1997 เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม จุใจกันไปเลยทีเดียวกับทั้ง 24 สเตเดียมของทั้ง 24 สโมสร ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข่งในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้ คุณผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง คิดว่าสนามไหนสวยที่สุด หรือใครเคยไปสนามไหนมาแล้วบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกล่าวความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ